หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ ก็ในช่อง Amazing Moon Story นะครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องของ USTC โอ้ยน่าสนใจมากนะครับว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จำเป็นจะต้องเก็บ ถ้าจะเก็บเหรียญนี้นะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าใครไม่ถูกโฉลกกับคลิปนี้นะครับ หรือว่าคอนเทนต์แบบแนวนี้จะเอาแบบ Luna Classic อย่างเดียว ผมแนะนำว่าปิดคลิปไปได้เลยนะครับ เรามีคอนเทนต์แบบของเราอยู่แล้วนะครับ เรามีแนวทางแบบของเราอยู่แล้ว แล้วข้อมูลเราก็ดีพอสมควรนะครับ ที่จะพอนำเสนอได้นะครับ เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้ USTC รอบนี้ หนึ่ง ดอลลาร์ ไม่มีถอย ไม่มีกลับ ไม่มีการตีกลับแน่นอนนะครับ หนึ่งในนั้นทำไมผมถึงมั่นใจมากขนาดนั้น เราต้องไล่กันทีละประเด็นนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับ USTC เนี่ย ตั้งแต่ล่มสลายมานะ เราเปลี่ยนเป็น USTC เนี่ย ในประมาณเดือนอ่ากรกฎาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง USTC เคยทำ all time high สูงสุดนะครับ เมื่อเปลี่ยนแบรนด์เป็น USTC แล้วคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ กว่าๆแล้วพอมาปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือขึ้นไปถึงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ เจ็ด กว่าๆเนาะนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็มานั่งลุ้นด้วยกันว่าจะถึง หนึ่ง ดอลลาร์ได้หรือไม่ ถึงเพราะเหตุใดนะครับ ดังนั้น USTC เนี่ย อ่า ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ราคามันถอยเนี่ย เพราะหนึ่งคือการโดนโจมตีนะครับ จากทางฝั่งของรัฐบาลของอเมริกา แล้วก็ข่าวฝัดของ Do Kwon ด้วยนะครับ ที่ไม่ยอมให้ TERRA ไปนะครับ เนื่องจากติดคดีความอะไรหลายอย่างนะนะครับทำให้ตัวของตัวของอ่าเครือข่าย TERRA ทั้งหมด ไม่สามารถที่จะไปได้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะยืนราคามาได้ดีนะครับ ดังนั้น ปีนี้มันต่างออกไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องของคดีมันเคลียร์แล้วนะครับ ว่าทาง TFL กับ Do Kwon เนี่ยจะยอมจ่ายนะครับ ฉะนั้นอะไรที่ยอมจ่ายจริงๆเนี่ย ราคาจะไปได้หมดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นโซนะครับ ก็ทางแซมแบงค์แมนไฟก็ติดคดี เราก็ยอมที่จะชำระเงินหรือจ่ายคืนค่าปรับคืนลูกค้าไปนะครับ ในตัวของคดีก็สามารถที่จะราคาไปต่อได้จากประมาณ แปด ดอลลาร์มาถึงประมาณ สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ อันนี้เป็นราคาที่สูงที่สุดจากการฟื้นคืนชีพของเขานะครับ บี เอ็น บี ซี ซี ยอมจ่าย นะครับ ประมาณพันล้านข้อหาเรื่องของการฟอกเงิน นะครับเหรียญ บี เอ็น บี ก็ราคาก็สามารถที่จะถีบออกไปได้ และหลายครั้งนะครับ ในยามวิกฤตตลาดแดง บี เอ็น บี กลับกลายเป็นตัวที่ทำสถิติทำ all time high ใหม่ตลอด คือราคาไม่โดนขัง ขนาดโดน ตัวของกระดาน Binance ฝั่ง ยู เอส นะครับ ฝั่งโดนทางอเมริกาควบคุมตั้งเท่าไหร่ นะครับ รวมถึง ซี ซี ก็ยังติดคุกอยู่ในทางฝั่งของอเมริกา อันนี้เป็น เป็นแค่นะครับ การทำข่าวนะ เรื่องของ background ข้างหลังเนี่ย ไม่ค่อยเห็นชัดแบบแซมแบงค์แมนฟรายนะครับ ของ ซี ซี ซึ่งผมก็เชื่อว่าแกติดคุกเนี่ย ไม่ได้แบบแซมแบงค์แมนฟรายติดสบาย นะครับ เพราะว่า แกติดแค่สี่เดือนนะครับ ก็คือคุกสบายนะครับ หรือไม่ก็ไม่ติดเลยก็มีนะครับ คือจ่ายเงินให้เขาไปจบแล้ว นะครับ ดังนั้น USTC อย่างแรกนะ คือจ่ายไปแล้ว นะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือ SEC ยึด นะครับ กระเป๋าของ Luna Foundation Guard ไป ส่วนกระเป๋าของ Terraform Lab นะครับ ก็ทำการล็อกเอาไว้แล้ว นะครับ ซึ่งทั้งสองกระเป๋าเนี่ยมี USTC เป็นอันดับที่สองของพอร์ตของ TERRA LUNA Classic นะครับ ทาง TFL จะไม่มี นะครับ แต่ Luna Foundation Guard ก็มี แต่ไม่เยอะนะครับ สัดส่วนเนี่ยจะไปอยู่ที่ Binance Global สัดส่วนใหญ่ นะครับ ซึ่ง USTC ก็เป็นอันดับสอง ฉะนั้นผลที่จะออกมาจากการปั่นเนี่ย มันก็ต้องมาจาก LUNA หรือ USTC นะครับ เราก็ เราก็ ผมเชื่อว่าเป็น USTC นะครับ แต่ก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าถ้ามาถึง หนึ่งถึงสาม ดอลลาร์แล้วจะเกิดการ repeg นะ อาจจะเป็นเหรียญที่ มี เม็ดเงินเนี่ย อยู่ข้างในนะครับ ตัวของเหรียญเท่านั้น แต่การ repeg จะเกิดขึ้นได้เนี่ย เราก็ต้องมาดูปัจจัยที่สามคือเรื่องของกฎระเบียบ นะครับของ stablecoin ตอนนี้แม้แต่เหรียญเวทนะครับ เหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี เริ่มมี stablecoin เป็นของตัวเองแล้วนะครับ อย่างเหรียญเวทเนี่ยเขาใช้ชื่อนะครับ stablecoin ของเขาว่า เอส เอส ยู เอส ดี นะครับ Solana ก็ใช้คำว่า ยู เอส ดี พี นะครับ แล้วก็ของ Tron ก็จะของ Justin Sun ก็เป็น ที ยู เอส ดี นะครับ มีเหรียญ stablecoin ออกมาเยอะมาก ทางฮ่องกงก็ เอฟ ยู เอส ดี นะครับ ก็เยอะนะ นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของ stablecoin ที่จะออกมา USDC เองนะครับ ก็ได้รับ การรับรองนะครับจากองค์กรของยุโรปนะครับที่จะเป็นเหรียญ stablecoin ที่จะถูกใช้ในฝั่งของยุโรปในฝั่งของคริปโตนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ซึ่งตัวอื่นยังไม่ผ่านนะ USDC กับ อี ยู เอส ดี ผ่านไปแล้วนะครับ ก็จากบริษัท Circle ก็ทำให้เห็นนะคะว่า USDC ก็จะมีตลาดที่แข็งแกร่งอยู่ในฝั่งของพันธมิตรทางตะวันตกนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่า stablecoin เนี่ยออกมาเยอะมากๆ แล้วก็จะมีการลงรายละเอียดนะครับ ตัวของ stablecoin แล้วก็มีเรื่องของกฎหมายในการร่างตัวของเหรียญนะครับ แต่ละตัวเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ซึ่ง USTC เนี่ยจะเป็นเหรียญหนึ่งที่มีปัญหามากที่สุดนะครับ เพราะว่าอ่ามันใช้ระบบของการ repeg นะครับ ไม่ตอนประมาณสักปีที่แล้วเนี่ย คุณคริสติน่าลูมิสนะครับ ซึ่งเป็นสสหรือสวเนี่ยของของพรรครีพับลิกันนะครับ ไม่กล้าที่จะระบุเหรียญ USTC คือเหรียญอะไรนะครับ ในในกลุ่มนี้นะครับ คือไม่กล้าที่จะสรุปนะครับ ว่าออกมาแล้ว USTC จะเป็นอะไรนะครับ แต่เชื่อว่าถ้ากฎระเบียบออกมานะครับ แล้วรวมถึงตัวของอ่าจำนวนเหรียญเนี่ยอยู่กับทางแกรี่ด้วยนะครับ หรือ SEC น่าจะพอมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่า USTC เนี่ยก็ก็ต้องต้องมีการ peg แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยน่าสนใจนะครับว่า USTC เนี่ยน่าจะถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ง่ายนะครับแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่ามันอยู่กับทางฝั่งนู้นแล้วนะครับ แล้วอย่างต่อไปคืออย่างที่สี่นะครับ นั่นก็คือการใช้หนี้ของ FTX ตอนนี้หนี้ทางทางอเมริกาลูกค้าขนาดกลางนะครับ แล้วก็ทางยุโรปพวกสถาบัน เริ่มมีการใช้หนี้ได้นะครับ FTX ราคาระเบิดเมื่อไหร่ USDC น่าจะระเบิดตามนะครับ กับตัวของ LUNA นะครับแล้วก็ LUNA Classic ก็จะตาม USDC นั่นเองนะครับดังนั้น จะระเบิดแน่นอนนะครับ จะระเบิดแน่นะแล้วก็เนื่องจากเหรียญ FTT มันพุ่งนะครับ ทุกคนมั่นใจ เม็ดเงินตรงนั้นอ่ะจะเข้ามาเข้ากับ USTC เพราะว่า USTC อีกจำนวนหนึ่งนะครับ จะดูกับ Alameda Research เพราะก็เรื่องของ Alameda Research เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับ เป็นแค่หลักฐานและแวดล้อมเท่านั้น ว่าเป็นตัวที่ทำให้ USTC เนี่ยหลุด peg กับอีกอันหนึ่งคือ Citadel นะครับ เหรียญก็ยังอยู่กับ Citadel ในหมื่นล้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ทาง Formlabs เนี่ยพยายามปั่น USTC มาเท่าไหร่นะครับ ที่จะให้ไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์ได้จะกาวขนาดไหน ก็ไม่สามารถไปได้ เพราะมันมีคน รินแล้วก็เทขายอยู่นะครับแล้วก็คุมราคาอยู่นั่นเอง ดังนั้นเราเห็นนะครับว่าครั้งนี้ถ้าเป็นองค์ประกอบตามที่ผมได้ระบุเอาไว้ ปีนี้อาจจะได้เห็น หนึ่ง ดอลลาร์ แล้วไม่มีสิทธิ์ที่แล้วมีโอกาสน้อยมากๆนะครับ ที่จะถอยกลับไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกับปีก่อนๆหน้านั้น นะครับ ที่ USTC ถอยกลับไปตลอดนะครับ ครั้งนี้ มีโอกาสนะครับ ที่จะไปต่อถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วจะเกิดการ repeg ยังไง เราก็ต้องมาว่ากันนะครับ เพราะว่า TERRA Classic ตอนนี้ อยู่ใน status วางตำแหน่งแทน LUNA แล้ว พวก partner พันธมิตรต่างๆ ที่เคยทำกับเหรียญ LUNA สองจุดศูนย์ จะมาอยู่ใน LUNA Classic จะรอดหรือจะรุ่ง อยู่ที่ ที่ Validator นะครับ ว่าจะทำงานออกมาหนักขนาดไหน โอเคนะครับ ก็ข้อมูลน่ะ โดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แค่ได้ข่าวว่า ทาง Formlabs เนี่ย ยอมโดนปรับ ก็ถือว่ามีชัยไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม นั่นคือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วผมก็ฝากสำหรับคอร์สเหรียญต้นน้ำนะครับ มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์ แล้วก็ วิดีโอคลิปนะครับ ก็ตอนนี้กำลังนั่งไล่ทำอยู่นะครับ ก็ ท่านใดอยากจะสมัครสมาชิกก็เข้ามาได้นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เรียนก่อนรวยก่อนเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story จะเป็นคำตอบให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไป
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้